สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าพาถักจากช่องฮอมโครเชต์ มาพบกันคลิปนี้คุณป้าก็จะพาถักชุดลำลองที่ถักแบบง่ายๆนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เราก็จะมาถักชุดลำลองให้คุณหนูๆได้ใส่กัน ที่ถักออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เป็นลายง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีถักกัน ชุดลำลองกระโปรงเขาก็จะยาวนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีถักกันค่ะ คุณป้าจะใช้ไหมเบอร์ 16 2 เส้นนะคะ 2 เส้นแบบนี้ ใช้เข็มเบอร์ 2 นะคะ เนื้อ 1.5 มิล เข็มหัวเงินแบบนี้นะคะ มาดูขนาดไซส์ของเสื้อกันค่ะ ขนาดไซส์ของชุดนี้ ซึ่งคุณป้าจะวัดรอบตัวแบบนี้นะคะ โดยรอบนี้จะได้อยู่ 26 นิ้ว รอบตัวแบบนี้ เพราะว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ รอบตัว 26 นิ้ว ตรงคอกว้าง 5 นิ้ว รอบวงแขนแบบนี้จะได้ 10 นิ้ว แล้วก็ความยาวของกระโปรงคุณป้าวัดจากไหล่ลงไปเลยนะคะ จนถึงชายตรงข้างล่างนี่จะได้อยู่ 19 นิ้วนะคะ ขนาดก็จะอยู่ประมาณนี้ วิธีถักเราจะเริ่มต้นถักจากตรงนี้แล้วก็ถักขึ้นไปนะคะ มาดูค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการถักโซ่เป็นห่วง ขึ้นต้นโซ่ 5 พัน 2 ครั้ง อันนี้ 1 ห่วงนะคะ เราก็ถักได้ 1 ห่วง ห่วงต่อไปเราจะโซ่ 4 พัน 2 ครั้งเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะโซ่4แล้วก็พัน2ครั้งไป ตลอดเลยนะคะจนได้ งานตามที่เราต้องการเราจะถักห่วงแบบนี้ไป52ห่วงนะคะพอครบ52ห่วงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ว่าเราจะถักแบบไหนนะคะถักให้ครบเลยค่ะ พอเราถักได้52ห่วงแล้วก็จะได้งานแบบนี้ เราจะรวบห่วงเป็นวงกลม รูดงานแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้งานเข้าพลิกกลับด้านเนาะ พอเรารวบห่วงเป็นวงกลมแล้วเราขึ้นต้นโซ่3พัน1ครั้งลงในห่วง ให้ได้4หลักแบบนี้นะคะอันนี้จะ4หลักทั้งโซ่ ห่วงต่อไปก็เหมือนกัน พัน1ครั้งในห่วง4หลัก ทุกห่วงเลยนะคะให้ได้4หลัก ในแถวแรกเราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย จนมาจบรอบตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะถักให้จบแถวเลยค่ะ พอถักมาครบแถวก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2แถวที่2นี้เราจะโซ่1เราจะถัก X นะคะหรือคอทอโดยรอบ ใน ทุกหลักเลยนะคะ เป็นการถักง่ายๆเนาะลายง่ายๆ เพราะว่าคุณป้าได้เอามาเผื่อ ให้นักถักมือใหม่ด้วยนะคะจะได้ถักไปด้วยกันได้นะคะ ด้วยลายง่ายๆแล้วก็ได้ ชุดให้ คุณหนูๆได้ใส่กันเนาะ เราจะถัก X หรือคอทอ ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะแถวเนี้ย เดี๋ยวพอครบแถวแล้วมาดู แถวต่อไปกันค่ะ เราก็ถักมาครบแถวแล้วมาดูแถวที่3ต่อกันเลย เราจะขึ้นต้นโซ่3 พันหนึ่งครั้งหลักต่อหลัก 3หลักโซ่2ข้าม2หลักมาหลักที่3ก็พันหนึ่งครั้งเหมือนเดิม หลักต่อหลักให้ได้3หลักแบบนี้ โซ่2ข้าม2หลัก ค่ะแถวนี้เราก็จะถักลายง่ายๆแบบนี้ไปให้ครบแถวเลย ตัวที่มี3หลักนี้ทั้งหมดจะมีอยู่42ตัวนะคะช่วงลายตรงนี้ นับให้ครบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาดู3หลักสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวที่42ช่วงลายที่42เราโซ่2เราข้าม1หลัก เพราะว่าเขาไม่ลงตัวนะคะ เราจะถักซ้ำที่เดิมให้ได้3หลักแบบนี้ โซ่2แล้วก็ จบแถวแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะมาถักลดแขนกัน มาดูค่ะ แถวต่อไปเราจะทำการลดแขนแล้วนะคะมาดูเลยค่ะ เราจะเลื่อนห่วง มาไว้ตรงช่องนี้นะคะ แบบนี้ ขึ้นต้นโซ่3เราจะพัน1ครั้งให้ได้3หลัก ทั้งโซ่นะคะ แบบนี้แล้วก็รวบพร้อมกัน โซ่2พอต่อไปเราจะ พัน1ครั้ง3หลัก แบบนี้นะคะรวบพร้อมกันเราจะทำแค่ ช่วงลายเดียวนะคะ โซ่2พัน1ครั้ง3หลักแบบนี้นะคะ เราจะถักไปให้ได้21ช่วงลายนะคะ ถักแบบนี้ให้ได้21ตัวแบบนี้ นับที่เราพัน1ครั้ง3หลักนะคะให้ได้21รวมทั้งอันแรกนี้ด้วย พออันที่21ช่วงลายที่21เราก็มารวบพร้อมกันแบบนี้เหมือนตัวแรกนะคะ ค่ะถักให้ได้21ช่วงลายเลยนะคะพอตัวสุดท้ายเดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูตัวที่21นะคะช่วงลายที่21โซ่2เราจะพัน1ครั้ง3หลัก แล้วก็รวบพร้อมกันเหมือนกับตัวแรกเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จะเห็นว่าเขาจะแบ่งครึ่งพอดีนะคะ21ช่วงลาย แถวต่อไป เราก็ยังจะทำการลดอยู่นะคะ โซ่3พลิกงานกลับ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะรวบห่วงพร้อมกัน จะได้งานแบบนี้ จากนั้นโซ่2ทีนี้ถักไปเหมือนเดิมถักตามปกติเนาะ พัน1ครั้ง3หลักลงในช่องนะคะ ขั้นด้วยโซ่2ถักมาจนถึงที่เราลด ตรง นี้นะคะ เราก็จะมา หมดแถวตรงนี้ด้วยการ รวบพร้อมกันเหมือนตรงนี้นะคะ การลดของเราจะมีอยู่2แถว ถักให้ครบแถวเลยค่ะเดี๋ยวก็มาดูแถวต่อไปกันนะคะถักให้ครบนะคะ มาดูตอนจบแถวนะคะในการลดในแถวที่2เราจะพัน1ครั้ง2หลัก หลักที่3เราจะ โยงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้ เราจะลดแค่2แถวทีนี้มาดู แถวต่อไป โซ่3พลิกงานกลับ ตรงนี้เราจะไม่ลดแล้วนะคะเราจะพัน1ครั้งในช่อง2หลัก แบบนี้ จะเห็นว่าเราไม่ได้รวบพร้อมกันนะคะ หลักต่อหลักเลยค่ะ โซ่2 ต่อไปก็จะถักตามปกตินะคะ โซ่2แล้วก็พัน1ครั้ง3หลักในช่อง แถวนี้เราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เดี๋ยวพอจะจบแถวจะมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ เป็นการถักลายง่ายๆเนาะ คิดว่าคงทำได้กันนะคะ ถักให้ครบแถวเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาดูตอนจบแถว ของแถวที่3นะคะ ในช่วงการลด เราจะโซ่2พัน1ครั้ง2หลัก หลักที่3เราจะจิ้มลงตรงนี้ นะคะ แถวที่3เราจะไม่ลดแล้วนะคะ เพราะว่าหลักต่อหลักละ การลดจะมีอยู่แค่2แถว ทีนี้มาดูแถวต่อไปเราจะขึ้นต้นโซ่5ตรงนี้เราจะไม่ลดแล้วนะคะ จิ้มลงตรงช่องนี้เลย พัน1ครั้ง3หลัก โซ่2พัน1ครั้ง3หลักแบบนี้นะคะ แถวนี้เราก็จะถักไปจนครบถึงตรงนี้ พอจะมาจบแถวเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ มาดูการจบแถวตรงนี้กันค่ะ โซ่2เราโยงมาตรงนี้เลยนะคะ ตรง ที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้3โซ่นะคะ เราจะจบแถวแบบนี้นะคะ จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาช่องตรงนี้ การขึ้นต้นและก็จบแถวให้ย้อนกลับมาดูแถวนี้กันนะคะ จะถักเหมือนกันเลย ต่อจากนี้ไปเราจะถักไปอีก2แถว ขึ้นต้นกับลงท้ายให้เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนแถวนี้เลยนะคะ ขึ้นต้นก็โซ่3แล้วเราก็ทำพัน1ครั้งแบบนี้ นะคะจะได้งานแบบนี้ รวมทั้งหมดทั้งที่เราจะนับตั้งแต่เรา ทำการลดแขนจะมีอยู่ทั้งหมด6แถวนะคะ1 2 3 4 5และ6ก็เท่ากับว่าเราทำไปอีก2แถว พอครบ6แถวแล้วเดี๋ยวมาดูค่ะ ที่ ถ้าไม่เข้าใจนะคะให้ คุณป้าแนะนำให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นไปก่อนให้จบคลิปแล้วก็ย้อนกลับมาทำใหม่นะคะ เพราะว่าจะได้ทำความเข้าใจก่อนเนาะจะได้ไม่ต้อง ถักรื้อถักรื้อให้เสียเวลาเนาะค่ะ ก็ถักให้ได้ เท่าที่คุณป้าบอกนะคะจำนวนแถว เดี๋ยวมาเจอกันค่ะพอได้ครบ6แถวแล้ว พอเราถักได้ครบ6แถวแล้วก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เราจะนับตั้งแต่ที่เราลด 1 2 3 4 5 6แถวแบบนี้นะคะ เราจะลดแค่2แถวตรงนี้มันจะถักตรงขึ้นไป นะคะทั้งสองด้านจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการลดตรงช่วงคอ แล้วก็เป็นแขนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ต่อไปเราจะมาถักลดตรงช่วงคอนะคะ มาดูที่คุณป้าได้ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ เราจะนับนะคะตรงนี้เลยนับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7ทำเครื่องหมายไว้ เพื่อความมั่นใจนะคะว่าเรานับถูกต้องตรงกลางนี้จะมีอยู่4ช่วงลาย1 2 3 4แบบนี้ พอเราทำเครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลงมือถัก เราจะเริ่มต้น โซ่3นะคะ พลิกงานกลับ โซ่2 พันหนึ่งครั้ง3หลัก ก็ทำเหมือนช่วงลายที่เราทำมานะคะ ให้นับไป ช่วงลายแบบนี้ให้ได้7ช่วงลาย แล้วก็เราจะมาทำการลดนะคะ ถักให้ได้ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอเราถักได้7ช่วงลายแบบนี้มาดูวิธีลดคอกันค่ะในแถวแรก เราจะโยงมาตรงนี้เลยนะคะ พันหนึ่งครั้งแบบนี้ จากนั้นเราจะพลิกงานกลับ เราจะทำการเลื่อนห่วงไป3ครั้ง จะมาอยู่หลักสุดท้าย โซ่3พันหนึ่งครั้งในช่องนี้2หลักแบบนี้ แล้วก็ รวบห่วงพร้อมกัน สังเกตว่าจะเหมือนกับตอนที่เราลดตรงช่วงแขนนะคะ ที่เรารวบห่วงพร้อมกัน วิธีลดก็จะเหมือนกันเลยนะคะ พอเราลด ตรงแบบนี้ที่เรารวบห่วงพร้อมกัน จากนั้นเราก็จะถัก ไปตามปกตินะคะ มาอยู่ตรงแขนเราจะถักตรงขึ้นไปตรงแขนนี้เราจะไม่ลดแล้วนะคะ เราจะลดตรงเฉพาะช่วงคอ เราจะลดไป4แถวนะคะ รวบห่วงพร้อมกันให้ได้4แถว 5แถวทั้งแถวแรกนี้นะคะ พอได้ครบ5แถวแล้วเดี๋ยวเรามา เจอกันค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ พอเราถักลดตรงช่วงคอได้ครบ5แถวแล้วก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราคงจะต้องมี ต่อกันในคลิปที่2นะคะ การถัก ต่อขึ้นไป เป็นช่วงแขนก็ยังเหลืองานอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูที่ เราได้ทำสำเร็จแล้วนี่ค่ะ ให้ดูนะคะ ที่เรายังเหลืองานอีกเยอะเลย ที่เราจะไปเจอกันในคลิปที่2ก็จะถักขึ้นไปแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ชื่นชอบงานแบบนี้แนวนี้ก็กดติดตามช่องฮอมโครเชต์ไว้นะคะ เพื่อรับคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่เขามีใจรักในงานโครเชต์เหมือนเช่นกับเราเนาะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็คงต้อง ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปที่2ขอบคุณและสวัสดีค่ะ